ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยฮะ อยู่ผมกันแล้วโนหนึ่งวันนี้ Fishing World วันนี้งบสี่ร้อยนะ เออ ขอแบบชิวๆแล้วกัน คือแบบไม่อยากตึง อืม คือมาเล่นหนุกๆ เสียก็ไม่เป็นไร เพราะแบบชิวๆ เข้าใจปะ ชิวๆอ่ะ รู้จักคำว่าชิวๆไหม เออ เล่นอะไรก็ได้ อืม ง่ายๆอยู่แล้ว เหมือนกินอะไรก็ได้ แต่ก็ยังตั้งเป้าอยู่นะ <laughs> คือถ้าถ้าได้สักสองสามร้อยก็โอเคนะ เออ แบบก็ต่อยอดไปหน่อยนึง อุ้ยเฟดลิงนี่หรอเกมใหม่เปล่ารอแป๊บหนึ่งนะครับผม ขออนุญาตข้ามเฟสแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไม่ข้ามเดี๋ยวจะดูกัน เพราะผมก็ไม่ได้เล่น อืม ใครจะเล่นก็เล่นแต่ผมไม่ได้เล่นนะ มาฮะ มังกี้คิงฮะ มาถึงแล้ว ฟุกฟุกปะฟุกฟุกปะไม่ยาก ไม่ยาก อ่า ลิงมันก็แค่ของประดับอะท่านผู้ชม เราจะไม่เล่นลิงอ่ะ เราไม่อยากเล่นลิงแบบเสียเปล่าอ่ะ คือไม่ใช่พูดขิงว่าเฮ้ยผมเล่นลิงได้นะ แต่ว่าคือว่ามันมันเล่นเล่นกับมันยากอ่ะ เพราะไม่รู้ใจมันอ่ะ มันก็แล้วแต่มันนะผมก็แบบแบบ โอ้ จะมีวิธีเล่นเหรอคงจะยาก จีจีจีเข้าไป จีให้มันหลุดโลก เจเจเจไปดิ เจ๋ง มีอย่างเดียวที่ผมเล่นได้ก็คือแบบตอดไปเรื่อยๆ เออ มันจะมา มันก็มาเอง เพราะไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาหรือมันไม่มา มันจะหมดก่อนผมมาหรือมา ผมมันมันจะมาก่อนผมหมด <laughs> มีสองอย่างคือมันจะหมดก่อนผมมาหรือมันจะมาก่อนผมหมดแค่นั้นแหละครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะสามสิบอ้าวหูยใช้ได้ ใช้ได้เลยทีเดียว อยากได้ของฟรีอะครับ ของฟรีชูโรงอะฮะ เวลคัม โอ้โหดู แล้วจอดแบบเนี้ยดูดิ จอดแบบรอตารอใจ สุดยอด ไหนจอดได้ถูกที่ กักอะไรของแม่งวะ จะกักทำไม เอาดิอ่ะดูดิดูดิดูมันดิเออดูมันดิโคตรปั่นดูแม่งดิปั่นปะปั่นปะคิดว่าปั่นปะไอ้ลิงไอ้ลิงตัวนี้มันปั่นปะท่านผู้ชมดูแม่งปั่นจัดอะเอาดิเอาดิกูไปเล่นมึงใครจะเล่นมึงไม่มันมันมันตึงจริงเนี่ยดูดิดูดิเออไม่มาจริงนะเออครองตำแหน่งคงแข็งไงนะเอาจัดถ้าไม่มาก็ไม่ต้องปรากฏมามันเปลืองอู้ยังเจ๋งกว่ามึงอ่ะกูว่าถ้ามึงมากระจอกอืมหายไปซะมาเพิ่มสามดีกว่าหนุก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 อ่าเปลี่ยนเฟสหนึ่งดอกเฮ้ยคลิปนี้สองเฟสเลยนะเว้ยเคมปัสมาเล่นอะไรให้ดูฮะนี่คือวิธีการเล่นที่ถูกต้องเป็นไงฮะโคตรเท่อ่าเป็นไงฮะ <laughs> เล่นไม่ได้บอกแล้วมันเล่นไม่ได้เห็นปะไม่ว่าเรามางบเท่าไหร่อ่ะเราเล่นปุ๊บเพิ่มไม่เกินหนึ่งเท่ามาเดเล่นกับพวกแม่งอ่ะเพิ่มไม่เกินหนึ่งเท่าไม่ว่าจะยิงมั่วยิงเล็งตัวยิงล็อกยิงโคตรอ่ะของโคตรก็มันจะมาจบที่แบบงบไม่เกินนี้มากสุดคือเจ็บแล้วหมดไปเลยอ่ะประมาณนี้คือไม่สามารถแบบจู่โจมเข้าได้อ่ะผมเพิ่มห้าเลยผมเพิ่มห้าเลยจังหวะนี้อุ้ยโอ้โหแล้วทำตึงแล้วทำตึงแล้วทำดึงไปหนึ่งดอกชึบชึบชึบเชือกหมดก่อนมั้งเนี่ยอันนั้นไงเอออ่ะก็วันนี้มาหนุกๆแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.